สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Resins กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับเลในอาชีพใหม่ที่ทุกคนไม่เคยเห็นนั่นก็คืออาชีพ Dark Mage นั่นเองเนาะซึ่งปกติเนี่ยเลก็จะเล่นแค่ Wizard ใช่ไหมเท่าที่ทุกคนรู้ที่ได้มาเห็นในไลฟ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่การเล่น Dark Mage ของเลเป็นอะไรที่challenge มาก เพราะว่าก็ไม่เคยเล่นมาไกลถึงขนาดนี้เนาะตอนที่เล่นอยู่ฟิลิปปินส์กับบราซิลเนี่ยก็คือเล่นแบบ งูงูปลาปลาแบบยังไม่ถึงเวล100เลยเอาจริงอะไรเงี้ยเล่นเพื่อทำคอนเทนต์เฉยๆแต่อันนี้พอเราได้มาเริ่มจริงจังกับอาชีพ Dark Mage ใช่ไหมจริงๆตอนแรกว่าจะเล่นเล่นๆแต่พอเริ่มแบบถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆพูดอย่างนี้ดีกว่าเฮ้ยอาชีพ skill สวยมาก หลังๆอาชีพ skill สวยมากเลยทุกคนจริง วันนี้ก็เลยว่าจะมารีวิวอาชีพนี้ให้ดู แล้วก็มาอัปเดตของพื้นฐานของเลที่ได้เล่นมาถึงณปัจจุบันแล้วว่ามันเป็นมายังไงเนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ คลิปนี้ก็มีผู้สนับสนุนใจดีนะคะจาก Richman Shop นะคะ เป็นผู้สนับสนุนของคลิปนี้เนาะแล้วก็ไปชมวิดีโอแนะนำตัวเลยค่ะ เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม คุ้มกว่าเติมเองได้รับโบนัสสูงสุดถึง 10%เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์แอดมินรับส่วนลดเพิ่ม เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมทั้งเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น และนี่ก็เป็นผู้สนับสนุนใจดีของช่องแล้วนะคะ Richman Shop เติมเร็วเติมไวต้อง Richman Shop นะคะ ทักกันไปได้เลยนะ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ทาง www Richman Shop แล้วก็ทาง Line แอดของ Richman Shop นะคะ เติมเร็วเติมไวได้โบนัสคืน 10%ด้วยนะทุกคน อย่าลืมไปเติม อ่ะ เรามาต่อกันที่ตัว Dark Mage นะคะ ซึ่งเลก็ลองเล่นมาเรื่อยๆ เนี่ยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าอาชีพ Dark Mage เป็นยังไง อาชีพ Dark Mage เนี่ยก็คือจะเป็นเวทมนต์สายความมืดนะคะ ก็ damage จะไปทาง damage แบบหมู่นะคะ ก็อาจจะไม่ได้แรงเท่า Wizard มาก แต่ว่าจะเน้นปั่นป่วน จะเน้นการ debuff นะคะ นอกจากนี้ก็จะมี skill จำพวกที่เน้นขัดขวาง เน้นการตอดเลือดเป็น dot dot ไปเนาะ ก็คืออาจจะเป็นพวกติดพิษติดคำสาปอะไรแบบเนี้ย ต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูของที่ใช้นะคะ ของที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่คล้ายคลึงกับ Wizard เลยนะคะเนาะขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะแบ่งสรรปันส่วนยังไงนะคะ โดยที่อันนี้เป็นเซตพื้นฐานที่เลยังไม่ได้แต่งอะไรมากนะ เพราะว่าเลกะว่าจะแต่งตอนที่มันเลเวล155 นะคะ เพราะว่าที่เลเวล 155 เนี่ย เราจะใส่เซตที่เป็นพาราเดียมได้เนาะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนตอนที่เป็นพาราเดียมเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ 152 และอีก 3 เลเวลเท่านั้นเราก็จะได้เปลี่ยนเซตละนะคะ ส่วนหมวกเนี่ยเลก็คิดว่าจะใส่เป็นตัว cri rate นะคะ เป็น cri rate ปุ๊บ ก็ off 2ขั้นนะคะ แล้วก็ตัวโอฟนะคะ ก็ยิ่งแรงยิ่งดีนะสำหรับเลเนาะ ก็คงจะใส่ไม่ถึงพาราเดียมหรอก เพราะว่ามันค่อนข้างแพงนะ ราคาแรงมากเลย อาจจะเป็นพวก mithril อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับตัวโอฟนะ ตัวรองเท้านะคะ อันนี้สามารถใส่เป็นพาราเดียมได้เลย เพราะว่าถูกนะคะ หลักพัน gem นะคะ แล้วก็ตัว ถุงมือนะคะ ก็น่าจะใส่เป็นพาราเดียมเลย เพราะว่าไม่ต่างจากรองเท้ามากเท่าไหร่นะ ส่วนเสื้อเนี่ยรู้สึกว่าแพง อยู่นะคะ ณ ตอนนี้ แต่ว่าอีกสักหน่อยน่าจะลงมาเยอะแล้วแหละ ตอนนี้อยู่ประมาณ 5,500 นะ ตัวเสื้อที่เป็นพาราเดียมนะ จะอยู่ประมาณ 5,500 ที่เป็นออฟแอมนะ ก็คือพวกนี้เลยจะใส่เป็นแอมทั้งหมดเลย ยกเว้นหัวที่ใส่เป็น cri rate นะคะ เนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวพวกชุดเครื่องแต่งกายต่างๆนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของประดับนะคะ ประดับเนี่ยเลยก็จะใส่เป็นไทยแลนด์ยืนพื้นนะคะ ไทยแลนด์ก็จะเป็นในเรื่องของ cri damage กับ amp 2% ใช่ไหม ต่อมาก็จะเป็นตัว คิลเลียน ring นะคะ แต่ว่าถ้าใครมีงบเนี่ย คิลเลียน ring ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นตัวเทมปัสได้แล้วใช่ไหม ก็จะเป็นในส่วนของ cri rate นะคะ ในฝั่งของ cri rate ในฝั่งของ cri rate ยังไม่จบนะคะ ก็จะมี Ring of Luck บวก2 ถ้าใครมีงบก็ Ring of Luck บวก3นะคะ ตัวนี้ และสุดท้ายนะคะ เป็นส่วนของ cri damage นะคะ เลยก็จะใส่เป็น Critical Ring บวก2นะคะ เพิ่ม cri dam 15% นะคะ หรือถ้าใครมีงบก็ใส่เป็นบวก3ได้เลยนะ โอเค ส่วนสร้อยเนี่ย เลจะใส่เป็นสร้อย resist นะคะ เพราะว่าไม่แย่ ก็คือเพิ่ม def ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ max cri rate ด้วยอีก 2% นะคะ แต่ถ้าใคร มีงบเยอะก็สามารถเป็นสร้อย resist บวก4ได้นะ ตัวกำไลนะคะ เลใส่เป็นกำไลเสกนะ เพราะว่าตัวที่เป็นกำไลเจาะเกราะที่เป็นตัว เซนนาที่มันเจาะเกราะบวก50อ่ะ ก็ยังแพงอยู่นะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ย เกมของเราอ่ะ มันสามารถเปิดหน้าซื้อขายได้แค่2หน้าใช่ไหม มันก็เลยทำให้ ไม่มีราคากลางอ่ะ ก็คือมีราคาต่ำเลยกับสูงเลย ทำให้เราไม่สามารถที่จะเลือกราคาที่มันจะอยู่ในช่วงกลางๆได้อะทุกคน อันนี้คือข้อเสียของระบบตลาดกลางของ Cabal Infinite Combo เนาะ ก็เลยอ่ะใช้เป็นกำไลเสกก็ไม่แย่นะคะ ถ้าใครมีงบขึ้นไหนก็เป็นกำไลเสกบวก8ก็ได้นะ แต่ว่าเรียกว่ากำลังเสกบวก7กับกำไลเสกบวก8เนี่ย ราคามันค่อนข้างต่างกันเยอะนะคะ ราคากำไลเศษบวก7ตอนนี้คือราคาไม่ถึง100อ่ะ ใส่2ข้างใส่ชิวๆไปก่อนก็ได้ พอมีงบค่อยใส่บวกอื่นนะคะ ส่วนตัวต่างหูนะคะเลยใส่เป็นแวมไพร์นะเลยใส่เป็นแวมไพร์ก็คือตอนนี้ใส่เป็นบวก8กับอีกอันนึงจะเป็นบวก7นะคะ พูดง่ายคือเป็น G11 G12 อ่ะ นะคะ ก็คือประมาณนี้ แป๊บนึงนะ แต่จริงๆใส่ G12 2อันเลยก็ได้ หรือว่าใครเลือกจะใส่เป็นกำไล เอ้ย ต่างหูที่เป็นต่างหูมังกรก็ได้นะ เลือกออฟ top หน่อยที่เป็นแบบเพิ่ม def เพิ่มดูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นในส่วนของ defensive earring ก็ได้นะ ตัวนั้นก็จะเพิ่มในเรื่องของ def ที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ทำให้เราสามารถยืนได้นานขึ้นนะคะ จริงๆใส่เป็น defensive earring ข้างหนึ่งก็ได้ แล้วก็แวมไพร์ข้างหนึ่งก็ได้นะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Amber นะคะ เลยก็ใส่ตัวบวก5นะ เพราะว่าไม่มีงบนะคะ ตอนนี้แพงมากเลยนะ แล้วก็ตัวมอเตอร์ไซค์นะคะ ยังไม่ได้ทำเลย อันนี้เลยใส่ของ 15 วันไปก่อนนะคะ โอเค แต่ว่าถ้าใครมีงบก็ใส่เป็นพวก PW RW ก็ได้นะ เอฟเฟกเตอร์ก็เหมือนกันนะ ก็ยังใส่ของที่เขาแจกอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีของใส่เป็นส่วนตัวนะ เพราะว่าประดับพวกนี้จะแพงมากเลยนะคะ เพราะว่ามันได้จาก Cat Shop ใช่ไหม จะค่อนข้างแพงเลยทีเดียว อันนี้เลเล่นเป็นสายที่ฟรีไง ไม่ใช่สายฟรีสิ สายพรีเมียมนะคะ สายเติมแค่พรีเมียม อันนี้จะเป็นในส่วนของผ้าคลุมนะคะ ก็เป็นสายผ้าคลุมออสเมียมนะ แต่ถ้าใครมีงบก็ใส่เป็น G9 ได้แล้วนะ G9 G10 ประมาณนี้นะ เข็มขัดเนี่ยพอสู้ได้นะคะ เลยใส่เป็นเข็มขัดการเดียน เพิ่ม def มานิดหน่อยนะคะ บวก4เนาะ ส่วนขนนกก็ถือว่าแพงมากๆเลยนะคะ talisman เนี่ยที่ไม่ใส่เนี่ยก็คือโคตรของโคตรแพง โคตรของโคตรแพงจริงๆ แพงจนแบบ มันเอื้อมยากอะ เอื้อมไม่ถึงอะ จริงๆทุกคนมันแพงเกินไปนะ นะคะ แล้วก็ส่วนที่พูดมาทั้งหมดยังไม่ได้ทำการ Chaos Upgrade เลยนะคะ ยังไม่มีแบบ Chaos Upgrade Extreme Upgrade เพื่อที่จะให้เราแบบ เลื่อนระดับมันไปมากกว่านี้เนาะ เราให้เปลี่ยนเป็น Palladium แล้วค่อย Chaos Upgrade ก็ยังไม่สายนะคะ Extreme Upgrade เนาะ ก็ยังไม่สายเนาะ ส่วนพวกออฟก็คงจะเลือกเป็นออฟพื้นฐานแหละ ไม่ได้ออฟแบบ แอมหรือว่าแม็กคิเลตอะไรแบบนี้หรอก ก็คงจะออฟเป็นดูดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวรองเท้าตัวถุงมือเนาะ status ก็คงจะไม่มีอะไรมาก ก็คงจะเป็นพื้นฐานของนักเวททั่วไปก็คือเน้น INT ไว้ก่อนนะคะ ส่วน strength ก็คือเน้นแค่พอใส่ Palladium ได้นะคะ พอใส่ Palladium ที่บวกสูงๆได้ พื้นฐานก็คงจะเป็นบวก10 11 12 13 14 15 ประมาณนี้เนาะ บวก16 อะไรอย่างเงี้ย มันเกินเอื้อมเกินไปนะคะสำหรับเลเนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับค่า strength เนาะ ที่เหลือก็จะเป็น INT กับ DEX นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค rune ก็น่าจะเหมือนกันทุกอาชีพเนาะ rune costume อะไรแบบเนี้ย โอเค แล้วก็เลก็จะกลับมา stream ช่วงนี้ก็ stream มากขึ้นแล้วนะคะ ตอนกลางคืนยังไงก็ฝากช่องทางการ stream ของเลด้วยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้อาจจะทำ TikTok เหมือนกันนะคะ ทุกคนเลฝากกำลังใจไปกดไลค์ในแฟนเพจของเลด้วยนะคะ เพราะว่าแฟนเพจของเลเนี่ยคนตามเกือบ 10,000 คนแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามข่าวสารของ Channel เลเนาะ โอเค ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ของเลด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Resin ด้วยนะ อย่าลืมมาชมเล stream ตอนดึกๆกันด้วยนะทุกคน ไว้ขอบคุณทุกคนนะคะ ไว้เจอกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ